พี่หมอครับ อ่า
ค่ะ
หนึ่งเสียงของพี่หมอจะเลือกหัวหน้าพรรคคนไหนครับ ผมมีชื่อให้นะครับ
นั่นสิ ไม่ได้ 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 อันนี้ไม่ได้เลย <chuckles>
<laughs> พี่หมอ
พี่ไปพูดอ่า พี่ ที่ ที่จะ พี่จะพูดกับ อ่า ให้พูดมาก่อน เอาพูดมาก่อน มีเหรอ แล้วแน่ใจว่า
มี มีใคร
ถูกเปล่า?
มีใครบ้างที่เปิดมาตอนนี้นะฮะ คุณหมอชลน่าน
เออ
คุณสุทินคลังแสง
ค่ะ
คุณโฟมจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ คุณอิ่ม ธีระสำเร็จวานิชนะฮะ คุณน้ำจิราพรนะครับพี่หนิมจุลพันธ์ครับผม
เธอเธอเยอะไปไหม เธอเยอะไปไหมเธอเอาแค่
อืม
สี่ คนที่มติชนปล่อยข่าวมาก็พอแล้ว
เขาเขา อ่า พี่หมอที่พูดมาเนี่ย
ทำไงดี
มีสักคนหนึ่งไหม
ชลน่านสุทินจาตุรนต์
ที่ จะได้เป็นหัวหน้าพรรค
แล้วก็
เออ สี่คน
เอ่อ หนิม จุลพันธ์
พี่ พี่ พี่หมอเป็นลูกศิษย์ของท่านอดีตนายกทักษิณนะคะ
อ่า
นายกทักษิณชอบบอกว่า
ครับ
ผมเป็นเบิร์ด พี่หมอเป็นเบิร์ด รักทุกคน <chuckles>
ไม่ได้พี่หมอ พี่หมอจะตัดหลายใจ
ไม่ได้พี่เป็นคนตาม ตามนโยบาย คืออะไรที่แบบเป็น ดี เอ็น เอ ไง ดี เอ็น เอ ไทยรักไทย ดี เอ็น เอ เพื่อไทย รักทุกคนค่ะ
เออ มีมีแบบ มีคนส่ง ไลน์ มาล็อบบี้ไหมครับคุณหมอ แบบว่าเอ่อชเอ่อช่วยเลือกหน่อย
ยังเลยยังไม่มี ยังไม่มีอ๋อส่งไลน์มาล็อบบี้เหรอ ก็มี มีโทรศัพท์มาเหมือนกัน แต่ไม่บอก <chuckles>
ฮั่นแน่
อา ขอตัวอักษรย่อได้ไหมครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใจเย็นๆ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เดี๋ยววันศุกร์แล้ว
คุณหมอครับ
ครับครับ
คุณ คุณหมอไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดอะไรออกมาเลยนะครับ คุณหมอพยักหน้ากับส่ายหัวอย่างเดียวพอนะครับ
ค่ะ ไม่ได้ <chuckles> รู้ รู้ว่าจะพูดอะไร <chuckles> ไม่ได้ <chuckles> ไม่ได้ เราเป็นพี่เป็นเป็นพี่หมอไง
ทำไมคุณหมอรู้ทางพงอะ
รักทุกคน
ถ้าถ้าพี่หมอไม่บอกว่าเป็นใครเนาะ
เออ
เป็น เป็นเอกสิทธิ์พี่ พี่หมอที่จะเลือก มีเอกสิทธิ์ที่จะรักทุกคน แต่หัวหน้าพรรคคนใหม่ของเพื่อไทยที่จะนำพรรคเพื่อไทย พี่หมอคิดว่าต้องมีคุณสมบัติ จะมีวิสัยทัศน์ยังไง เพื่อให้สิ่งที่พี่หมออยากเห็นมันเกิดขึ้นจริงก็คือใจดีกับพรรคเพื่อไทยหน่อย ใจดีกับสสหน่อย ไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วก็แบบหมั่นไส้กันอย่างเงี้ย แล้วจะเป็นหัวหน้าที่ต้องนำทัพในการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่มีคนปรามาสกันว่าจะถึง สองร้อย หรือเปล่า
ก็หัวหน้าพรรคที่พี่อยากจะเห็นนะคะ ก็คือว่า หนึ่ง ก็คือต้องมีความเป็นผู้นำ สอง ก็คือต้องมีความมีอัธยาศัยกับสมาชิกสภา สส หรือว่าสมาชิกในพรรคนะคะ ก็คือต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมีอุปนิสัยที่
อือๆ
friendly นะ แล้วก็เป็นที่เคารพใน
ครับ
ใน ใน ในวุฒิภาวะเนาะ หมายถึงว่าต้อง
อา
ต้อง ต้องได้รับการยอมรับในเรื่องของวุฒิภาวะอะไรเงี้ย
มีความเชื่อมั่นอ่าในการยอมรับครับ
ใช่ความเชื่อมั่นนะคะ
อืมๆ ถ้าหัวหน้าพรรคไม่ใช่คนในตระกูลชินวัตร จะนำพรรคหรือว่าจะสร้างความเชื่อถือ เพราะบางคน บางคนก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยกับตระกูลชินวัตรมัน มันแยกจากกันไม่ได้เนาะ
ครับ
ก็ไม่ ไม่มีผลค่ะ
ครับ
ไม่มีผลเลย
ครับ ครับ
อืม
อา
ครับผม